สวัสดีครับ ผมโอ๊ตจากช่อง oat amma นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำทุกคนมาติดตั้งแอปพลิเคชันบนทีวี LG กันนะครับ โดยตัวอย่างผมจะเอาเป็นทีวี LG ซีรีส์ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก่อนอื่นต้องเท้าความก่อนแล้วกัน คือก่อนหน้านี้ที่ผมทำคลิปติดตั้งแอป Max หรือว่า HBO Max บนทีวี LG เนี่ยนะครับ มีท่านผู้ชมสอบถามมาเหมือนกันว่าทำไมพอเข้าไปที่ตัวแอปตัว store ของทีวีแล้วเนี่ยมันติดตั้งไม่ได้เลย แจ้งเตือนขึ้นมาให้เราล็อกอินบัญชีลงทะเบียนบัญชีนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาสาธิตวิธีการลงทะเบียนสร้างบัญชี แล้วก็ล็อกอินเพื่อติดตั้งแอปนะครับ ไม่ใช่แค่แอป Max อย่างเดียวนะครับ สามารถติดตั้งแอปอื่นๆเพิ่มเติมที่ทีวีรองรับได้ด้วยนะครับ ในกรณีถ้าเกิดเราจะติดตั้งแอป HBO Max นะครับ ทุกคนถ้าเกิดเข้าไปที่ตัวแอป หรือตัว store ของ LG เนี่ยให้ทุกคน search คำว่า Max นะครับ M A X นะ search ว่า HBO หรือ HBO Max เนี่ยยัง search หาไม่เจอนะครับ วิธีการล็อกอินบัญชีทำได้หลายวิธีนะครับ เลือกเอาวิธีใดวิธีหนึ่งนะครับ วิธีที่ หนึ่ง การล็อกอินบัญชีด้วย ThinQ นะครับก่อนอื่นทุกคนต้องโหลดแอปพลิเคชัน LG ThinQ นะครับ สามารถติดตั้งกับมือถือทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS สามารถไป search ที่ Google Play หรือว่า App Store ได้เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่มือถือแล้วก็ที่ตัวทีวีเนี่ยจากเราเตอร์เดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi หรือสายแลนก็ได้ขอให้อยู่ในวงสัญญาณเดียวกันนะครับ จากนั้นเราเปิดแอป LG ThinQ เขาก็จะมีให้เรา add อุปกรณ์ จับคู่รหัสที่หน้าจอทีวีนะครับ จากนั้นเนี่ยเขาจะมีให้กดดึงบัญชีก็คืออาจจะให้กดเข้าร่วมนะครับ เพื่อเอาบัญชีที่เราผูกไว้กับตัว ThinQ ดึงมาที่ตัว store นะครับ เราก็สามารถติดตั้งแอปพลิเคชันบนทีวีได้แล้วนะครับ วิธีที่ สอง การล็อกอินบัญชีด้วยโทรศัพท์มือถือนะครับ พอเราเลือกหัวข้อที่ สอง ตรงนี้ไป หน้าจอจะมี คิว อาร์ code พร้อมกับโค้ดรหัสขึ้นมา จากนั้นเนี่ยแนะนำทุกคนเอาตัวโทรศัพท์มือถือเราเนี่ยแหละครับ จัดการสแกน คิว อาร์ code บนหน้าจอครับ คราวนี้ตัวมือถือเนี่ยเขาจะวิ่งไปที่เว็บไซต์นะครับ เพื่อล็อกอินเราก็จับคู่รหัสที่หน้าจอให้เรียบร้อย จากนั้นเขาจะมีให้เราเลือกลงชื่อเข้าใช้ได้หลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ ทางบัญชีอีเมล ทาง Facebook Social Media ทาง Apple ไอ ดี นะครับ หรือถ้าเกิดใครมีบัญชี LG อยู่แล้วเนี่ยก็กรอกที่หน้านี้แล้วก็กดเข้าสู่ระบบจากตรงนี้ได้เลยนะครับ วิธีที่ สาม ครับ การล็อกอินบัญชีด้วยตัวทีวีโดยตรง คือถ้าเกิดเราเป็นสมาชิกบัญชี LG อยู่แล้วเนี่ย เรากดเข้าสู่ระบบนะครับ จัดการใส่อีเมล ป้อนรหัสผ่านนะครับ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบจากตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมเคยสมัครไว้แล้วจำรหัสผ่านไม่ได้ เราก็กดลืมรหัสผ่านตรงนี้นะครับ แล้วก็ เขาจะมีแจ้งเตือนไปที่อีเมลของเรานะครับ ให้เราจัดการรีเซ็ตรหัสผ่านนะแล้วก็สร้างรหัสผ่านใหม่นะครับ ตามเงื่อนไข จากนั้นเราก็กลับมาล็อกอินบัญชีที่ทีวีได้เลยนะครับ ส่วนสำหรับท่านผู้ชมที่ยังไม่เคยสมัครเป็นบัญชี LG เลยนะครับ ก็เลือกหัวข้อที่ สาม ได้เช่นกันนะครับ ตรงนี้เขาจะมีให้เรากดสร้างบัญชีครับ จากนั้นนะครับให้เรากรอกบัญชีอีเมลของเราเข้าไปนะครับ ส่วนตัวบรรทัดที่สองเนี่ยเขาจะมีให้เราสร้างรหัสผ่านขึ้นมาใหม่นะครับ ซึ่งรหัสผ่านก็จะมีบอกเงื่อนไขว่าต้องเป็นรหัสผ่านอย่างน้อย แปด ตัวตัวอักษรภาษาอังกฤษ ผสมกับตัวเลขหรือตัว อักขระพิเศษนะครับ ก็คือให้เราป้อนรหัสแบบนี้ สอง ครั้งนะครับ จากนั้นให้เราใส่ในส่วนของวันเดือนปีเกิดของเรานะครับ จากนั้นก็คือกดยืนยันปุ๊บ คราวนี้มันจะมีแจ้งเตือนมาที่อีเมลของเรานะครับ ว่าเราเป็นเจ้าของบัญชีอีเมลนี้ไหมเราก็ถ้าเกิดได้รับอีเมลก็กดยืนยันนะครับ จากนั้นเราก็เอา password ที่เราสร้างเมื่อสักครู่เนี่ยเข้ามากด ลงชื่อเข้าใช้ที่ตัวทีวีได้เลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับวิธีการล็อกอินบัญชีเพื่อโหลดแอปกับตัว ที วี LG นะครับ ซึ่งขั้นตอนจริงๆก็ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรนะครับ ก็ทุกคนทำตามวิธีนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็ฝากติดตามช่อง oat amma ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ